สวัสดีค่ะ ผักป่าสวีเดนฟรีที่คนไทยนิยมรับประทานชนิดนี้เรียกว่าหญ้าหวานนะคะ ก็จะชอบขึ้นตามข้างทางนะคะ หรือว่าทุ่งหญ้านะคะ ก็เป็นพืชล้มลุกรูปปลายยอดคล้ายๆใบหอกนะคะ แล้วเวลาแก่แล้วจะออกดอกสีเหลืองนะคะ เรานิยมกินดอกอ่อนค่ะ ยอดอ่อนลวกกินกับน้ำพริก ผัด หรือว่าใส่แกงตามชอบนะคะ ก็จะมี รสชาติหวานตามชื่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูเผินๆเขาจะคล้ายๆต้นหญ้านะคะ แต่ว่าเขาจะมีลักษณะพิเศษและเขาจะมียางด้วยนะ เวลาเราเด็ด เอาไปผัดหรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ รสชาติหวานจริงๆค่ะ อันนี้เราลองกินแล้วนะคะ ผักชนิดต่อมานะคะ เรียกว่าหญ้าตั๊กแตนนะคะ อันนี้ก็นิยมกินยอดอ่อนผัด สดหรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ เขาก็จะมีฝักเหมือนถั่วลันเตาด้วยค่ะ ชอบขึ้นตามทุ่งหญ้าริมป่าพุ่มไม้ หรือว่าริมตลิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ด้านล่างนะคะ ว่าชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ